อุปกรณ์ต่างๆนะครับที่ ตั้งอยู่ด้านหลังก็พร้อมเข้าสู่ช่วงของการแสดงด้วยเช่นเดียวกันครับ
ค่ะแน่นอนค่ะตอนนี้นะคะเข้าสู่การแสดงก่อนเวลาที่เราจะกระทำสัตย์ปฏิญาณตนกันค่ะกองพันปฏิบัติการจิตวิทยาหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษเชิญรับชมค่ะ
นี่คือแผ่นดินไทย แผ่นดินแห่งศักดิ์ศรี อธิปไตยที่เรามีคือของลูกหลานเลือดเนื้อบรรพชน หลั่งไหลสู่ดินมา ช้านานรักษาไว้ให้ลูกหลานสู้มา ด้วยเลือดเนื้อและหัวใจ เมื่อใดภัยคุกคาม จะมาถึงแผ่นดินสยามพวกเราเหล่าทหารผู้กล้าไม่หวั่นไหว รวมพลังศรัทธา รวมรักษาเอกราชไว้ ด้วยหัวใจ เยี่ยงผู้กล้า ของทหารไทย ทหารกล้า ผู้เสียสละ ยืนหยัดต่อ สู้อย่างกล้าหาญยอมตายไม่ยอมแพ้ ต่อผู้มารุกรานโบกสะบัด ธงชาติไทย ปลิวสวัย กลางเวหา ร้องกันก้องให้ โลกรู้ว่า แผ่นดินนี้ เป็นของคนไทย เมื่อใดภัยคุกคาม จะมาถึงแผ่นดิน สยามพวกเราเหล่าทหารผู้กล้าไม่หวั่นไหว รวมพลังศรัทธา รวมรักษาเอกราชไว้ ด้วยหัวใจ เยี่ยงผู้กล้า ของทหารไทย ทหารกล้า ผู้เสียสละ ยืนหยัดต่อ สู้อย่างกล้าหาญยอมตายไม่ยอมแพ้ ต่อผู้มารุกรานโบกสะบัด ธงชาติไทยพลิ้วสวัย กลางเวหา ร้องกึกก้องให้ โลกรู้ว่า แผ่นดินนี้ เป็นของคนไทย
เลือดนักรบ จากบรรพบุรุษยังคงไหลเวียนในตัวพวกเจ้า แม้กาลเวลาจะผ่านไป แต่หน้าที่และความเสียสละจะยังคงอยู่ในตัวพวกเจ้า แผ่นดินนี้พวกกูได้รักษาไว้จนตัวตายแต่กูไม่เคยเสียใจ ที่ได้ยอมแลกเพื่อรักษาเอกราชไว้ให้ลูกหลานไทย นับแต่นี้สืบไป ข้าขอฝากแผ่นดินนี้ให้พวกเจ้าได้ปกปักรักษา อย่าได้ถอยหากศัตรูลุกลานไทย
เราจะไม่ถอย ทุกบาดแผลบนร่างกายคือคำว่าผู้กล้าทุกหยาดเหงื่อที่หลั่งลงคือศรัทธาที่ไม่จางหายแม้ลมร้อยครั้งพันหนหัวใจนี้ยังคงเดินต่อไป อย่ากลัวคืนมืดอย่าหวั่นต่อเสียงลม เพราะเราคือไฟ ที่ไม่มีวันดับ เราจะไม่ถอยต่อให้โลกนี้ท้าโถมใส่เราเราจะไม่ถอยเพราะหัวใจไทยยังไม่ยอมแพ้ ลุกขึ้นมาอีกครั้ง สู้ด้วยศักดิ์ศรี นี่คือชีวิตที่ไม่ยอมให้ใครเหยียบย่ำ เสียงหัวเราะเยาะยังคงดังในหูแต่เรายิ้มเพราะรู้ว่าเรายังอยู่ทุกความฝันไม่เคยง่ายได้แต่คนสู้ไม่เคยยอมให้มันจบถ้าเจ็บก็แปลว่ายังมีชีวิตถ้าสู้แปลว่าเรายังมีหวัง เราจะไม่ถอย ต่อให้โลกนี้ท้าโถมใส่เราเราจะไม่ถอยเพราะหัวใจไทยยังไม่ยอมแพ้ ลุกขึ้นมาอีกครั้ง สู้ด้วยศักดิ์ศรี นี่คือชีวิตที่ไม่ยอมให้ใครเหยียบย่ำ ไฟแห่งศรัทธาในใจยังไม่แม้ทางข้างหน้ามีเพียงความมืดเรายังยืนด้วยสองมือของเราเอง เราจะไม่ถอยต่อให้โลกนี้ท้าโถมใส่เราเราจะไม่ถอยเพราะหัวใจไทยยังไม่ยอมแพ้ ลุกขึ้นมาอีกครั้ง สู้ด้วยศักดิ์ศรี นี่คือชีวิต ของคนไม่ยอมแพ้ เราจะไม่ถอยจากฝันที่สร้างเองเราจะไม่ถอยจากแผ่นดินที่รักเราจะไม่ถอยจากความจริงในใจลมหายใจนี้คือคำสาบานตราบใดที่ยังยืน เราจะไม่ถอย
พวกเราทุกคนคือทหารของชาติ ที่ได้รับสืบต่อจิตวิญญาณจากบรรพบุรุษ ซึ่งมีหน้าที่รักษาความสงบ ให้ธงไตรรงค์ยังคงโบกสะบัดอยู่เหนือศีรษะเรา อย่าได้กลัวต่ออุปสรรค อย่าหวั่นต่อศัตรูที่อยู่เบื้องหน้า จงยืนหยัดด้วยเกียรติของทหารไทย และกลับมาพร้อมเกียรติยศแห่งชัยชนะ ขอให้ระลึกไว้เสมอว่านี่คือแผ่นดินไทย
แผ่นดินนี้คือแผ่นดินที่กูเกิด มึงอย่าคิดลวงล้ำมาทำลาย เคลมไปทั่วมัวไปเรื่อยพวกชิบหาย มึงอย่ามาย่ำยีปัทภีกู ไทยนี้รักสงบ แต่ถึงรบไม่คลาด สู้สุดความสามารถขับไล่ริราชศัตรูไป นี่คือแผ่นดินไทยพ่อกูอยู่ปู่กูตายที่ตรงนี้ยืนหยัดป้องปัทภีเพื่อลูกหลาน เลือดแลกเลือดใจแลกใจมาเนิ่นนานขอสาบาน จะปกป้องแผ่นดินไทย เมื่อศัตรูมาประชิดอยู่ชายแดน ใจห่วงแหนปกป้องแดนที่รักษา ประกาศกองให้คนรู้ทั่วโลกา คนไทยกล้าไม่เคยคิดรุกรานใคร ไทยนี้รักสงบ แต่ถึงรบไม่คลาด สู้สุดความสามารถขับไล่ริราชศัตรูไป นี่คือแผ่นดินไทยพ่อกูอยู่ปู่กูตายที่ตรงนี้ยืนหยัดตรงปัทภีเพื่อลูกหลาน เลือดแลกเลือดใจแลกใจมานานนานขอสาบาน จะปกป้องแผ่นดินไทย
กองทัพบก ขอสดุดีเหล่าวีรชนทหารกล้าผู้ซึ่งเสียสละปกป้องอธิปไตยของประเทศชาติ ตรงหน้าระวัง วันทยา วุฒ ยกอก อึบ
สามัคคีกันไว้พี่น้องไทย รวมน้ำใจส่งไปให้เหล่าผู้กล้า ขอให้สู้จงยึดมั่นในประชา ชาติศาสตร์กษัตริย์รักษาอยู่สืบไป นี่คือแผ่นดินไทยพ่อกูอยู่ปู่กูตายที่ตรงนี้ยืนหยัดป้องปัทภีเพื่อลูกหลาน เลือดแลกเลือดใจแลกใจมาเนิ่นนานขอสาบาน จะปกป้องแผ่นดินไทย ขอสาบาน จะปกป้องแผ่นดินไทย
จบไปแล้วนะคะกับการแสดงของกองพันปฏิบัติการจิตวิทยาหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษค่ะ เพื่อที่จะเชิดชูดวงวิญญาณแห่งทหารกล้า ให้เป็นดังแสงส่องนำทางคนรุ่นหลังให้สถิตอยู่ในความทรงจำของปวงชนของชาวไทยตลอดไปค่ะ
ในลำดับต่อจากนี้นะครับ